เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น POKEMMO MMO เป็น part ที่4แล้วนะเนาะซึ่งก็อยู่ในโจโต้ของเราเหมือนเดิมในช่องที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่คือช่อง Star Zea Channal นั่นเองนะครับนะ ก็ก่อนที่จะดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองไป ซึ่งผมก็ไปแวะฟาร์มเวลมานิดนึงนะในหอคอยเบลสเปาแล้วก็ด้านล่างบางคนเนาะ ซึ่งก็ได้เลเวลมาประมาณนี้นะก็ได้เวล21ก็ขี้เกียจฟาร์มก็เลยได้แค่นี้แล้วก็โอ้โห เฮ้ยมันฟาร์ม EV Speed ขึ้นง่ายวะ E Speed 27 EV Speed กับเอ้ย EV Attack 27 E Speed 15ไปตีตัวอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โห EV จะได้ตันสูงสุดก็คือ510แล้ว stat ค่าหนึ่งนี้มันตันเท่าไหร่วะเนี่ยนะ ไม่รู้ดิจำไม่ได้โอเคก็เป็นว่า ผมไปฟาร์มเวลมาแหละแล้วก็เลเวล20นะครับได้ท่า Flame Wheel มาด้วยเนาะก็เป็นท่าไฟกายภาพ damage 60นั่นเอง โอเคไปก็พูดมามากแล้วแล้วก็ไปดีกว่า ไปด้านล่างนะครับนะยังผมบอกไปก่อนหน้านี้นะที่มันสามารถสู้ซ้ำได้ซึ่งผมก็สู้ซ้ำไปแล้วนะทำไมมันไม่มีสัญลักษณ์สู้ซ้ำได้นะ แล้วผมก็ไปแวะซื้อ potion แล้วก็ repel มาเพิ่มด้วยเห็นไหม potion จากตอนจบ part 3อ่ะตอนแรกมีแค่1ตอนนี้มี3แล้วเอ้ยมี10ต่างหาก ก็ไปซื้อมานะครับนะเดี๋ยวเผื่อแบบของมันอาจจะแบบต้องใช้อะไรเงี้ย ไป ซึ่ง part นี้นะครับเราก็น่าจะได้ไปที่เมืองของยิมแมลง เมืองยิมแมลงนั่นเองบางคนก็ยังไม่สู้บางคนก็ขี้เกียจ สิไป repel คนนี้ผมยังไม่สู้นะผมลืมสู้ มา ไอตัวนี้ก็น่าเล่นนะผมนึกออกว่าผมจะทำอะไร ผมว่าจะจับไอ้เบลสเปาไอ้ตัวธาตุพืชนั่นแหละ ผมตอนแรกผมว่าจะไม่จับนะพอผมเห็นนะแล้วผมอยากจับคือมันเราสามารถเอาเบลสเปาอ่ะไปแลกกับ งูหินได้เว้ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นงูหิน Hidden Abi หรือเปล่ามันเป็นงูหินที่พิเศษอะไรนักหนาทำไมถึงต้องแลกทั้งที่เราทำต่อไปก็จับได้ ผมเลยจะลองไปจับงูหินมาแลกดู ใช่ ไม่ดิ จะจับไอ้เบลสเปาไอ้ตัว ธาตุพืชนั่นแหละไปแลกกับงูหินนะโอนิซึซึเมะ อีวากงูหินอีวากแหละ เดี๋ยวเราหาให้วิ่งให้ repel หมดก่อน กี่ก้าวเนี่ยอีก17 1 2 3 4 5 6 7 10เหลือ3แล้วอ่ะ หมดพอดีเป๊ะไป ตัวอะไร เจอเลยเว้ยไม่เจอไปยังวะ เลเวลเท่าไหร่เลเวล8เพศเมียเพศหญิง ถ้าปลาจับเลยนี่ก็มีโอกาสติดนะแต่ว่าถ้าตีก็น่าจับง่ายกว่า Rock Smash ไป อันนี้ครับตัวนั้นเป็นธาตุพิษนะพิษและพืชทำให้ Rock Smash ไม่ตีเข้าแรงมาก วายวิป แซ่ทวัน อ่ะทุบปีที Rock Smash ทุบหิน นี่ไงโอเคเลือดแดงแล้ว มันมีท่านี้ด้วย buff Attack แล้วก็ Special Attack อย่างละหนึ่งแบบใช่ปะเออแล้วผมก็ไป เก็บHyper Potion ด้วย ตรงที่มันต้องทุบหินเข้าไปอ่ะมันเป็นไอเทมลับ buff เท่าไหร่ buff +1ใช่ปะโอเค ไปเลยโพชไม่ใช่ดิ นี่ไงโปเกบอลมี Great Ball ด้วยเก็บมาไหนไม่รู้ ไปเลยโปเกบอล ถ้า Great Ball เนี่ยมันจะมีโอกาสติดคูณ 1.5 นะ อันนี้คือ โปเกบอลโอกาสติดคูณ 1เหมือนไม่เพิ่มอะไร จับมาแล้วเบลสเปา ไอถั่วงอก มันก็ไม่ใช่ถั่วงอกหรอกมันเป็นไอ้ มันออกจะเหมือนต้น หม้อข้าวหม้อแกงใช่ปะ เออต้นที่มันดักแมลงกินน่ะแหละเออต้นนั้นแหละ ไปเราไปแลกกับงูหินดีกว่า ซึ่งบ้านที่สามารถแลกได้นะครับนั่นก็คือบ้านตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปเอาไอ้นี่ก่อนนะ Hyper Potion เนี่ย นี่นะตรงเนี้ยทุบหินเข้าไปเว้ยคือเราสู้ยิมเสร็จปุ๊บแล้วเรียนท่า Rock Smash เราจะทุบหินไปเอาท่าไอ้นั่นได้ไปเอา Hyper Potion ดิไม่ใช่ท่า นี่ตรงนี้เลย ที่เราสามารถแลกของได้แลกโปเกมอนได้นี่คนนี้ครับเขาจะ แลกเบลสเปาแล้วก็ งูหินนะ อีวาร์ก yes นี่ ไงได้แล้วไหนดูซิ นิสัยเป็นสเปดอันนี้อะไร OT บัดดี้ EP 1000โห def เยอะยังวะ ไหนขอดูท่าสิ อ๋อคือข้อดีก็คือการที่เรา trade เอาเนี่ย IV มันจะเต็มทุกค่าเลย Rock Tomb Rock Throw โยนหิน Rock Polish ใช่ป่ะ อันนี้ buff speed อันนี้ Rock Tomb ลด speed อันนี้ท่า Raid Standee Standee มัน hidden ability หรือ ability ปกติ ขอดูแป๊บหนึ่ง hidden มัน weak armor นะแล้วเอามาทำใหม่วะเนี่ย เออเอามาทำใหม่วะ คือเราก็สามารถ evo ได้นะครับนะโดยการที่เราต้องมี Metal Bust อะไรสักอย่างอะไรเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะนี่อันนี้นี่ Metal Coat ต่างหากเลเวลเท่าไหร่ลืมตัวเลเวล10ก็ แย่เอามาทำไมวะ เอามาทำไมวะ เออแต่โปเกมอน trade เนี่ยมันขึ้นชื่ออะไร โปเกมอน trade อาจจะเก็บเวลเร็วก็ได้ เนี่ยชื่อไม่ใช่ชื่อเราเว้ยแล้วพอมันมีโปเกมอนที่ไม่ใช่ชื่อเราอ่ะมันจะฟาร์มง่ายอันนี้อะไร มีคนขอ trade กับเราเหรอ อ้าวเขา cancel trade เมื่อกี้คือมีคนขอ trade กับผมเว้ยแล้วเขา cancel ทั้งนั้น เนี่ยเขาน่าจะกดแบบเนี้ยกด เนี่ย B player แล้วกดอย่างนี้แล้วกด trade เนี่ยเห็นไหม แต่ผมไม่ trade ไป เราได้งูหินมาครับเอามาทำไมก็ไม่รู้อย่างน้อยยิมแมลงก็ได้ช่วยมีตัวให้ช่วยเล่นอยู่ เพราะว่าไอ้งูหินเนี่ยก็ไม่แย่นะ ไม่มันกากเลยซ้ำไปมั้ง บล็อกอันนี้งูพิษ เมื่อกี้งูหินอันนี้งูพิษเว้ย แล้วทำไมทีมเรามีตัวแพ้น้ำเนี่ย Ability Intimidate ด้วยลดพลังโจมตี1ระดับพลังโจมตีกายภาพอ่ะฉีด repel แล้วกัน ไป เออว่ะเอามันไปฟาร์มตรงยิมบินก็ได้นะ แต่ขอมาฟาร์มรอบนอกกันแล้วกัน เดี๋ยว part นี้เราก็ได้ไปปิดคลิปตรงเมืองไอ้นั่นนะครับนะเมืองของ นั่นแหละเมืองยิมแรง แล้ว part หน้าเราก็จะไปสู้ กระตุกนิดนึง ฉีด repel ไป สู้เนาะ โอ้โหเทรนเนอร์เยอะจังวะ จำไม่ได้ว่าเยอะขนาดนี้นะ แล้วก็ตรงนั้นน่าจะมี item ลับนะ เลกิสส่งซูแบทลงมา ซูแบทเลเวล10ซูแบทเลเวล10เนี่ยโดน Flame Charge เทียวก็จอดแล้วไม่ใช่ Flame Charge ดิ Flame Wheel Flame Wheel วงล้อผึ่ง เป็นไง เลเวล21จะไม่แรงก็บ้าแล้วเลเวล21อ่ะ ต่อไปโวท็อปผมจำไม่ได้ว่ามันมี static หรือเปล่าก็อ่ะ Flame Wheel ไปอ้าวชิปและ static ช่างมันเถอะ PC อยู่ข้างๆนี่ เนี่ยติดสถานะชามันจะขึ้นแบบนี้ พาราเซต คนนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะขายมีครับแต่เราไปตกเองได้นะ ใช่เราตกเองได้ ตกเองก็ได้มันจะคราฟอยู่แทบทุกที่บอกเลย นะนี่มันต้องมี item ดี ต้องมี item สักที่อะ ไม่มี โอเคไม่มีคือไม่มีไป คนนี้ใช่ปะที่เขาให้เบ็ดน่ะ นี่ไงได้อุ่นรถมาแล้วเบ็ดแบบเก่าๆเบ็ดเก่านะครับนะ พูดแรงนะวะ มึงคิดอยู่จะเอาเกรรอสแดงดีไหมคือถ้าเราเอาเกรรอสแดงปุ๊บเราได้งูน้ำได้งูหินเลยนะเว้ย ทำไมผมเรียกว่างูหินว่าทั้งที่ร่างสองอ่ะมันเป็นธาตุเหล็กดินไปซ้ำไป ธาตุเหล็กดินก็ดีอยู่มันเป็นแบบเหล็กดินก็ แต่ว่ามีเหล็กดินที่เก่งกว่านี้นะแต่วันอยู่เจน5เนาะเอ็กคาเดียวไงรู้จักกันปะไอ้ตัวตนดินอ่ะ Excadrill เอาตัวนี้ขึ้นครับ ร็อกกี้ เขาตั้งชื่อมาให้เหรอ เออจริงเขาตั้งชื่อร็อกกี้มาให้เออโอเค มันเรียน Rock Smash ได้ป่ะ ถ้าอื่นไม่เรียนได้หรอกเรียนไม่ได้หรอกถ้าอื่นอ่ะแทนเลดเลยครับ Rock Smash แรงกว่า นี่ item ไหนสิจะได้อะไร ร็อกกี้ทุบหิน โป่ง item นั้นก็คือ Shell Bell item ตัวนี้นะครับจะทำให้โปเกมอนที่ถืออยู่ค่าความสัมพันธ์จะขึ้นเร็วขึ้นใช่ป่ะไม่ใช่เดี๋ยวนี้อะไรวะอันนั้นมันอีกอันหนึ่งคนละอันอันนี้อะไร ไม่รู้ดิ อ่ะ ให้ล็อกกี้วะ ให้ล็อกกี้ถือไว้ มาครับอันนี้เชเนอร์ ผมจำได้ว่าไอ้เปลือกหอยอันนั้นมันใช่อันนั้นเปล่าวะอันที่เพิ่มเลือดอะ ไม่แน่ใจ อ้าวสวยดิตัวแรกเราก็ชนะทางสเปียโร่ เลเวล11เราเลเวล10 Rock Tomb ไปก่อนลด speed มันก่อนนะ เนี่ยมันเร็วกว่าเราหินเราช้า ขึ้นชื่อว่าธาตุหินครับส่วนใหญ่ช้า เพราะฉะนั้น Rock Tomb ลด speed ไปหนึ่งระดับแล้วก็ต่อด้วย Rock Throw อ๋อจริงด้วยไอ้ Shell Bell ของดีนะเนี่ยเพิ่มเลือดทุก turn ป่ะ จริงด้วยอ้าวชิป เฮ้ยตาบอดหรือไงว่าโยนหินไม่โดน เอาไหมโยนหิน เออ เราดูนะว่าจะขึ้นเยอะ โอ้ดูดิอย่างโกงเลย item เนี้ยขึ้น150ไม่ดูดิก็เยอะอยู่นะ150ขึ้นมาครึ่งหลอดอ่ะ ก็ครึ่งหลอดอ่ะก็เยอะอยู่ ผมอยากใช้ท่า Rock Blast มากกว่า Rock Blast โยนหินหลายรอบเว้ยอันนี้มันโยนหินรอบเดียว อย่างน้อย Rock Blast ก็มีลุ้นว่าจะออกกี่รอบ ดูดิ Shell Bell Steel Wing เชี่ยปีกเหล็กว่ะ Steel Wing แรงไหมวะ super effective โอ้โห ครึ่งหลอดเลยตีแล้วบับดิบอีก เอาไปโยนหิน ตูม หัวแตกโยนหินอัดหัวเลย Shell Bell เพิ่มเลือดด้วย หลังจากเราตีเสร็จ Shell Bell จะเพิ่มเลือดให้ Rock Tomb อ้าวตัวนี้เร็วๆกว่าวะ โยนหินอัดหัวไปเลย ผมรู้สึกว่าไอ้สเปียโร่เนี่ยมันได้ XP เยอะกว่าพีเจนะ พีเจได้แค่11พีเจไม่ดิพีเจน่าจะได้แบบไม่ถึงครึ่งหรอกอ้าวมันแย่ง item มันติ๊บ item มาไปแล้ว มันขโมย Shell Bell ไปโยนหินอัดหัว ปก คลิกข้อคิดด้วย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสู้เสร็จเราก็จะได้ Shell Bell คืนเนาะ อุ้ยบูโดสท่านี้ท่าดีเอาไว้ใช้นะท่าสายฟ้า ท่าดินที่ลด speed อีกแล้ว เอา Rock Throw Rock Throw เบาวะ Rock Throw แค่50เหรอเบากว่า Rock Tomb อีก งั้นเอาอันนี้ออก Rock Throw เนี่ย งูหินก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้แย่นะงูหินเนี่ยก็ตึงอยู่ ไป พอดีเลยคนนี้เป็นคนใช้โปเกมอนธาตุบินเนาะ งูหินเราเลยฟาร์มง่ายเลยทีนี้ มา งูหินมีท่า Bulldoze นะครับ Bulldoze จะเป็นท่า damage ที่60ก็ไม่ได้แรงเวอร์มาก แต่ข้อดีของมันคือมันจะลด speed ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งระดับนั่นเอง ฉีด Repel นะครับกันเจอโปเกมอนอย่างน้อยไอ้งูหินเนี่ยมันก็ดีกว่าไอ้ตัวขุดดินอยู่หรอกเพราะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ แทบไม่มีธาตุดิน เอาจริงนะเล่นไอ้ตัวตุ่นดินมาไอ้แซนดิวอะไรสักอย่างเลยแหละใช่ป่ะตัวสีเหลืองๆอ่ะ ธาตุดินอ่ะมีแค่ธาตุดิกเว้ย Bulldoze อะไรอย่างงี้ไม่มีนะ อย่างอนาถเลย เราเลเวล11เขาเลเวลของเขาเลเวลเยอะกว่าเขาเลเวล12โอเค Bulldoze ไป โหอย่างเบาเลย แต่เรามีเชลเบลเราเพิ่มเลือดได้ เขาขี้โกงเพราะเขามีเวลเยอะกว่าแล้วเราก็ขี้โกงเขาเพราะว่าเรามีเชลเบล โกงมาโกงกลับ โหย อะไรเงี้ยวะ เชลเบลยิงฮิวไม่อยู่อะคิดเอา ไหวไหมเนี่ย เผลอๆถ้าเป็นไอ้ตัวนั้นเจ็บหนักกว่าเดิมอีกเจ็บหนักกว่านี้อีกมั้ง โหโดน Bulldoze เดีย โหเหลือ5อ่ะ Bulldoze สวนไปขี้ให้หน่อยได้ปะขี้ที่เข้าฮิตได้ไหม ไม่ขี้ ต้องยาเลยแหละ ทำไมฮิวหนึ่งทำไมฮิวแค่หนึ่ง ฮิวแค่หนึ่ง เนี่ยนะถ้ากด Rock Smash ไม่ใช่มันจะดีกว่าแล้ววะ Potion use Lucky เอาจริงนะข้อเสียของไอ้เกมเนี่ยก็คือ คือเราฆ่าฝ่ายตรงข้ามตายแล้วมันจะไม่ไอเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนตัวได้เลยเราต้องไปเปลี่ยนตัวเอง คือเล่นปกติสมมติฆ่าได้ปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เลือกว่าจะเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวใช่ป่ะ แต่อันนี้มันไม่มีเว้ย ไปทุบหัวไปเลย ตัวต่อไปอะไร เชลเบลเพิ่มเลือดอ้าวชิปแล้ว แตนฟรีตัวนี้มันจะ Bulldoze ใส่ไหมเนี่ย มันเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกัน มาเลย ฮิโนอาราชิร่างแรกของเรา ข้างล่างสองหักโดน Rock Smash โดนทุบหัวลดพลังป้องกันอีก รับไปซะ วงล้อเพลิงเฟรมเวล ไม่ตายวะ Headbutt ด้วย อ่ะเผามันอีกรอบ ช้างย่าง โอเค โอเค เดี๋ยว part นี้เท่านี้ก่อน ไม่ดีเดี๋ยวผมตัด แล้วค่อยมาต่อใหม่ อุ้ย Dragon Beat เหรอ ถ้าดีเนี่ย โอเค เดี๋ยวเขามาต่อใหม่กัน แบตจะหมดแล้วแบตเหลือ2แบตลืมชาร์จแบตอะ ลืมชาร์จแบตเมื่อคืน ชาร์จตั้งไงก็ชาร์จไม่เข้า เดี๋ยวผมค่อยมาตัดต่อใส่แล้วกัน งั้นตัดไปตอนผมชาร์จแบตได้เลยแล้วกันนะ ค่อยมาเจอกันต่อ ไป โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะ จากเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไปชาร์จแบตมาก่อนแป๊บหนึ่งนะก็โอเค เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะต้องรีบทำซะหน่อย โอเค ซึ่งมา เดี๋ยวผมไปได้ถึงเมืองแล้วเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะ โอเค ไป <coughs> อ้าว เมื่อกี้เราไม่ได้วิ่งเทรนเนอร์เลยไม่เห็น มา let's battle กระตุกกระตุก มันส่งจีรุตอีกแล้ว จีรุตว่ะคราวนี้ จีรุตเวียดร็อกกี้ร็อกกี้ที่เราตั้งชื่อมาเอง ไม่เขาตั้งชื่อมาให้ดิ ราร็อกกี้ Dragon Beat ลมหายใจมังกร แรงปะ อันนี้ลองเฉยโอ้ยอย่างเบา เบามาก โอ้โห Rock Smash ครับ Rock Smash มีโอกาสที่จะลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้าม โอ้โหเบา เบามาก ตีเสร็จแล้วฮิวเลย <coughs> โดนมัดสลับ อ้าว สวยแล้วโดนลดความแม่นยำ <coughs> งั้นใช้ท่าบรูโดส โดนครับ โอเคสวย บูโดสตั้งแต่แรกก็จบ เชลเบลเพิ่มได้เท่าไหร่วะ 1ปะ <laughs> เหมือนคราวที่แล้ว เดี๋ยวนะอีกกี่เวลถึงจะอัพ อีก100กว่าเวล โอเค บูโดสไป ไม่โดนนี่ นี่ไง โดนลดความแม่นยำรอบเดียว ว้าวเลย เอาไม่มีท่า buff ไว้ซะด้วย เนี่ย บูโดสไม่ใช่ว่าบูโดสจะโดนนะ คือ มันอยู่ใต้ดินไง คือเราบูโดสอ่ะ มันอาจจะโดนก็ได้นะ บูโดสไป super effective ลด speed ไปด้วยหนึ่งระดับ ลดทำไมก็ไม่รู้ <coughs> จะลอง test ดูนะ บูโดสดิ โดนปะไม่โดนเว้ยเฮ้ย โหจะตายเนี่ย จะตายนะเนี่ย โอ้ขี้แตกเลย คลี่ เฮ้ย ดวงดีดีนะ AI เนี่ย คลี่เฉยเลย โอ้โห ทำบุญวัดไหนวะ ติดคลี่เฉย อย่างโกง เอาไปซะ Rock Smash นี่ไง Rock Smash เป็นไง Rock Smash ของไอ้ตัวนี้ของเราแรงอยู่แล้ว Rock Smash สุดแรง Rock Smash ทุบหิน เป็นไงจิรุตไม่ตายเลือดแดงโดนหินหลบแบบดิจิตอล หลบแล้วสวนด้วย Quick Attack คือผมกดผิดนั่นแหละว่าจะกดทุบหิน โอเคตายอยู่ โอ้โหกด level up เลยงูหินเรา ไม่มี revive เนาะไป เดินยาวครับเดี๋ยวค่อยมาสู้ใหม่แล้ว เดี๋ยวรีบไปที่เมืองแล้วก็ปิดคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวเกินเพราะผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกผมเอาเท่าไหร่ ได้ลูเอะเหรอ มันคืออะไรเดี๋ยวดูแป๊บนึง เนี่ยไอเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ Only effect with view อะไร walk or fishing อารมณ์ประมาณว่าจะทำให้เราเจอโปเกมอนดีขึ้นกันเหรอวะ อ้าว repel off ฉีดซ้ำไปเลยมีอยู่12อันน่ะเขี้ยว อ้าว หันด้วยความไวแสง มา แลลี่ แลลี่อ่านว่าแลลี่ป่ะวะ ส่งสโลโปกลงมา สโลโปกนี่ไม่ใช่ธาตุพลังจิตเนาะ อ้าวอ้าว <laughs> พลังจิตน้ำซะงั้นอ่ะ นี่ไง Quick Attack ไม่เข้าซะด้วยชิปไก่แล้วไง โอ้โหย เอา Quick Attack ตายเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราลด speed แล้วพอ แต่มัน debuff ก็พอ cri ว่ะโอ้ไม่ตาย เฮ้ยนี่ critical hit จริงปะเนี่ย cri ปลอมครับ cri ปลอม damage แทบไม่ต่างเลย อ่ะ Quick Attack โอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้ไปนอนก็เกือบได้ไปนอนเฝ้าพระอินทร์แล้ว เกือบได้ไปคุยกับรากมะม่วง โอ้โห ไอคนนี้ เล่นสโลโปกที่คาดไม่ถึง อ้าว คนละทาง ทางนี้ไปได้ ทางเมื่อกี้ที่เราเดินไปตอนแรกไปไม่ได้ โอเคไป แล้วถ้าไม่ผิดก็น่าจะมีเทรนเนอร์ที่ใช้ธาตุหินดักเราอยู่ด้านหน้าด้วย หน้าถ้ำเนี่ย นี่เนี่ย คนนี้แหละ ชืบหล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 บได้อยู่ โอเค ทำไมฝนตกวะ คือฝนตกก็มันปิดคลิปจะไม่สวยไง เฮ้ย ตอนค่ำอีก โอ้โห ทีมร็อกเก็ต อันนะคนเมื่อกี้ที่วิ่งไปก็น่าเป็นคนที่ทำบอลนะ เราต้องไปคุยกับคนนั้นก่อนถึงจะไปสู้ได้ ถึงจะเข้าไปลุยในนั้นได้นะ งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็เท่านี้แหละ เอาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ใน part หน้าผมก็จะมา สู้กับทีมร็อกเก็ตนะ แล้วก็ part ต่อไปก็อาจจะสู้กับยิม หรืออาจจะสู้แก๊งร็อกเก็ตเสร็จแล้วสู้ยิมต่อเลยก็ได้ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันสำหรับคนชอบไว้เริ่มกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยเป็นว่า part นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ